วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ หกสิบเจ็ด และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเปิดกว้าง ในหัวข้อ กระตุ้นความรักในดวงจิต ในประโยคที่ว่าสวรรค์จะช่วยเหลือด้วยรักเมตตาปกป้องไว้ คำว่าสวรรค์ในที่นี้หมายถึงเต่าธรรมชาติ ประโยคนี้หมายความว่าผู้ที่มีความรักเมตตาจะไม่มีวันทำร้ายสรรพสิ่ง เขาจะนำพาทุกคนให้หวนสู่วิถีที่ถูกต้องเท่านั้น ดังนั้นมิใช่ว่าเต่าธรรมชาติจะไปช่วยเหลือและปกป้องเขา เต่าธรรมชาติไม่มีความลำเอียง เพียงแต่จะอยู่ด้วยกันกับเราเท่านั้น หากอยากได้พลังจากธรรมชาติโดยไม่ต้องร้องขอจากภายนอก ขอเพียงให้ความรักเมตตาปรากฏขึ้นในดวงจิต เมื่อจิตของมนุษย์กับเต่าสั่นสะเทือนร่วมกัน จึงมีพลังเกิดขึ้นทันทีในชั่วพริบตา ดังนั้นผู้ที่มีความรักเมตตาจึงไม่อาจต้านทานได้ นี่คือสติปัญญาอันล้ำเลิศ การสู้รบด้วยความรักเมตตาไม่มีใครเอาชนะได้ นี่คือความกล้าหาญ ใช้ความรักเมตตาปกป้องรักษา ไม่มีใครพิชิตได้ นี่คือความแข็งแกร่งที่ยิ่งใหญ่ อันที่จริง มิใช่ผู้มีความรักเมตตา สร้างความซาบซึ้งใจให้สวรรค์ เขาเพียงแต่กระตุ้นตนเองให้มีชีวิตชีวา เพราะเต่าอยู่ในจิตใจคน ไม่เคยห่างหายไปไหน นี่คือสวรรค์จะช่วยเหลือด้วยรักเมตตาปกป้องไว้ เหตุใดสวรรค์ต้องช่วยเหลือคน เพราะในตัวเขามีสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดของมนุษย์ นั่นคือความรักเมตตา พลังของความรักเมตตาสามารถโจมตีศัตรูทั้งปวงให้ล่าถอยไปได้ ศัตรูที่ว่านี้มิใช่ศัตรูที่มีรูปเท่านั้น แต่ยังมีปีศาจที่ไร้รูปในจิตใจ ปีศาจในใจที่ว่านี้มิใช่ภูตผีปีศาจที่หน้าตาดุร้าย นั่นเป็นเพียงจินตนาการในระบบการยอมรับและเข้าใจของมนุษย์เองเท่านั้น แม้ปีศาจในใจจะไร้รูป แต่ไม่ลี้ลับเลยสักนิด มันคือความคิดเชิงลบที่เกิดจากความโลภ โกรธ และหลง กล่าวอย่างง่ายๆก็คือ การยอมรับและเข้าใจที่ผิดพลาด ซึ่งเป็นอุปสรรคขัดขวางไม่ให้เรารู้จักและฝึกปฏิบัติเตา อันที่จริง การมีปีศาจในใจก็มิใช่เรื่องเลวร้าย เพราะเมื่อมีการยอมรับและเข้าใจที่ผิดพลาด ย่อมก่อให้เกิดประสบการณ์ที่ล้มลุกคลุกคลาน และได้สัมผัสความทุกข์ทรมาน แต่ท่ามกลางความทุกข์ยาก คนเรากลับจะได้รับแรงกระตุ้นให้ได้สติ นี่คือเหตุผลที่พุทธะและปีศาจคือร่างเดียวกัน เบื้องหลังความกลัดกลุ้มคือการรู้แจ้ง การเติบโตของคนเราดำเนินอยู่ท่ามกลางการชำระล้าง การยอมรับและการเข้าใจที่ผิดพลาด เมื่อชำระล้างแล้ว ความกัดกลุ่มจึงแปรเปลี่ยนเป็นสติปัญญา หากปล่อยปละละเลย ความกัดกลุ่มจะเป็นอุปสรรคขัดขวางชีวิตเรา ดังนั้น สิ่งที่เราประสบจะมีบทบาทอะไร ต้องดูว่าเราตอบสนองด้วยจิตอะไร การที่สวรรค์จะสร้างใครคนหนึ่ง ต้องให้เขาบ่มเพาะจิตแห่งความรักเมตตาก่อน หากไม่มีความรัก มนุษย์ไม่อาจมีเต๋าได้ ดังนั้นเขาจึงต้องผ่านการทรมานและความทุกข์ยากมากยิ่งขึ้น แต่สิ่งเหล่านี้มีเพื่อขัดเกลาความรักเมตตาของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขัดเกลาความเสมอภาค อ่อนน้อมถ่อมตน และความเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ของเขา ธรรมชาติของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ดังนั้นแบบฝึกหัดที่เรากำหนดให้ตนเองจึงแตกต่างกัน สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ต้องยอมรับอย่างสำนึกบุญคุณ ตระหนักรู้อย่างสงบ และปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้องอย่างต่อเนื่อง อย่าหลงไหลในโซนสบาย การเปลี่ยนแปลงไม่มีวันเกิดขึ้นในโซนสบาย จงเปิดตนเองให้กว้างอย่างเต็มที่เถิด ปล่อยวางผลงาน ชื่อเสียง และยศถาบรรดาศักดิ์ในอดีต เมื่อปล่อยวางอดีตแล้ว จึงผลักประตูแห่งโลกใหม่ให้เปิดออกได้ เราปล่อยวางได้เท่าไร ชีวิตจึงเปิดกว้างและฟื้นฟูพลังงานได้มากเท่านั้น เพราะทุกชีวิตล้วนมีพลัง ผู้ที่ขัดขวางเราได้มีเพียงตัวเราเองเท่านั้น สวรรค์คือใคร เต้าในดวงจิตของเราคือสวรรค์ ไม่ต้องร้องขอพลังจากภายนอก การที่สวรรค์จะช่วยเหลือคนมีเพียงมูลเหตุเดียว นั่นคือเรากระตุ้นความรักในดวงจิตให้ขับเคลื่อนแล้ว ดังนั้นไม่ว่าชาวโลกจะปฏิบัติต่อเราอย่างไร เราล้วนต้องเป็นผู้ที่มีความรักเมตตาในจิตใจ นี่คือรางวัลชิ้นใหญ่ที่สุดที่สวรรค์มอบให้เรา จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกวอ วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผยแพร่วันที่ สองพันยี่สิบเจ็ด